เฮ้ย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 ใครวะ คำน้อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ใครอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ยดูก่อนดูก่อนเช็คก่อนใช่ลูกตัวเองไหม เออใช่แม่ตัวเองไหม เอาเช็คก่อนเฮ้ย ใช่ลูกตัวเองไหมแก้ม ลูกหนูโตเป็นหนุ่มหมดแล้วได้ เอา ล่าสุด
ว่าลูกจะติดแม่
ลูกจะติดแม่หรือแม่จะติดลูก
ปกติ ปกติ เอฟ ซี เห็นร้องอุกอากใส่กันใช่ไหมอันนี้มาถึงยืนสะบึด
กำลังเช็คอยู่ ว่าใช่แม่ตัวเองไหม คำน้อย ใช่ไหม เฮ้ยคำน้อยบอกว่าน่าจะใช่แล้วเลยนะ โอ้ย เอาเอาโอ้ยดู
อุ้ย
หนอนน้อยก็ออกด้วยได้
โอ้ ไอ้ตา
โอ้ยหน่อยมีใจคักเนาะหน่อย ไปจกทำไมแม่บ่อยแท้
ดูคนคอยอนิเมะครับ
เขาโตเขาเป็นผู้ชายหรือเปล่า
ต้องเจออาจู
โอ้ยนี่ปะนี่คือปฏิกิริยาลูกชายคนเล็กของเขานะแม่แม่
เวิร์ดมาด้วย เออ
<laughs>
ชี้อุ้ย
เอาหมอกก็พอหมอกเอาโอ้ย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  เอาหมาก็โวยวายเอา
เป็นอะไร โอ้
โอ้ย
คุยอะไรกัน
โอ้ย โอ้ย เอา เอ้ยเอ้ยเอ้ย แม่ไม่กินหญ้าแล้วทุกคนตอนนี้ แม่ไม่กินหญ้าแล้ว เดี๋ยวเราก็จะย้ายแม่แก้มเข้าลมฝั่งนู้นนะ นะ แม่ไม่กินหญ้าแล้วล่าสุด นะแม่ไม่กินหญ้าแล้ว
มามา มามาเดี๋ยวดูคุณ นะครับ มามามา
ไปแล้วผมไปก่อนนะแม่ผมต้องไปกินหญ้าก่อน เฮ้ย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  ลูกต้องไปอยู่ในบ้านก่อนแม่แก้มแม่แก้มกินหญ้าก่อนนะ ต่อไปเรามาดูปฏิกิริยาพี่คูณกัน นะ ตอนนี้ลูกชายคนเล็กของเขาก็ค่อนข้างที่จะรู้แม่อยู่นะ แก้มเออแก้มเอาเอาดมดมดม ดมกลิ่นลูกใช่ไหมเออแก้ม เมื่อคืนร้องทั้งคืนเลยนะแม่แม่คิดถึงผู้บ่าว นะคิดถึงผู้บ่าวใช่ไหมแก้มแก้มจ๋า อ่า รอรอรอดูชม นะรอชมดูหญ้าไม่กินเลยนะ เอฟ ซี กินหญ้าลูกกินหญ้าจะได้มีแรงอย่าไปห่วงลูกอย่าไปห่วงอย่าไปห่วง อ่า เดี๋ยวรอชมปฏิกิริยาลูกคนโตเขานะแม่แม่นะ ว่าจะเป็นยังไง